สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สเรียนไลน์นะครับ ผมนลธวัช ชัยกันทองนะครับ นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Scratch นะครับ การใช้งานที่ผมจะมาสอนวันนี้นะครับ คือการเปลี่ยนฉากให้กับตัวละครนะครับ จะเป็นอย่างไรลองอย่างกันก่อนครับ คือการที่ตัวละครนะครับวิ่งไปในแต่ละฉากนะครับ จะมีคำสั่งการใช้งานอย่างไรนะครับ ลองไปชมดูกันครับ ครับอันดับแรกนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ โปรแกรม Scratch สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ มาเครื่องมือเวทีครับ เราต้องเลือกฉากครับ สามารถเลือกฉากหลังกี่ภาพก็ได้นะครับ ผมจะ ขอเลือก3ฉากก่อนนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ย้ายตัวละครมาไว้ตรงนี้นะ แล้วเขียนโค้ดให้กับละครนะครับ ไปที่บล็อกคำสั่งเหตุการณ์ครับ เลือกคำสั่งเมื่อคลิกลงมาก่อนครับ แล้วตามด้วยตัวควบคุมครับบล็อกคำสั่งควบคุม เลือกคำสั่งวนตลอดครับ ลงก่อนแล้วก็ตามด้วย ทำซ้ำมาไว้ข้างในครับ จากนั้นครับ บล็อกคำสั่งรูปลักษณ์ครับ สั่งชุดข้างในครับ ตามด้วยเคลื่อน เลือกคำสั่งเคลื่อนที่19มาต่อตรงนี้ครับ แล้วลองกดเล่นดูครับ ตอนนี้นะครับ ฉาก จะทำอย่างไรให้ฉากมันเปลี่ยนนะครับ เลือกคำสั่งตรง รูปลักษณ์ครับเลือกคำสั่งเปลี่ยนฉาก เป็นนะครับมาต่อข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็เลือก บล็อกคำสั่งเคลื่อนไหวครับ เลือก ไปที่นะครับ จากนั้นครับให้ดูตำแหน่งของตัวละคร นะครับตำแหน่งตัวละคร อยู่ ตรงไหนครับ x ครับอยู่ที่-2นำใส่ตรงนี้ครับ -204 y -1 2ก็มาใส่ตรงนี้ครับ -1 2จากนั้นครับลองกดเล่นดูครับ เห็นได้ว่า มันเดินไปไม่สุดค่ะใช่ไหมครับ กดครับแล้วเรามาเพิ่มค่าตรงนี้ครับ ผมใส่สัก40ก่อนครับแล้วลองเล่น จากนั้นจะทำให้มันเปลี่ยนฉากหลังอย่างไรทำยังไงนะครับ เลือกตรงนี้ครับฉากหลังต่อไปกดเล่นดูครับ เห็นได้ว่ามันมีฉากสีขาวอยู่ เลือกตรงเวทีนะครับ เลือกฉากหลัง มันจะมีฉากสีขาว ที่เพิ่มเข้ามาอัตโนมัติตอนเปิดนะครับ สามารถลบออกไปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาตรงโค้ด เลือกตัวละครครับ แล้วลองเล่นดูครับ แค่นี้ครับ คือการเปลี่ยนฉากหลังให้กับตัวละครครับ ลองขยายดูครับ การเปลี่ยนฉากหลังให้กับตัวละครครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าจะสอนใช้งานอย่างไรนะครับรอติดชมกันครับ สวัสดีครับ